สมโมทนีกันหน่อยฟังไหมล่ะ ก่อน ก่อนน้องน้าหมอจะมาถาม <laughs> อาเชิญเจ้า เริ่มกฐินกันนะ เออ ยินดีด้วยนะจ๊ะ สาธุสมความปรารถนาทุกอย่างนะรวยนะจ๊ะ ถวายผ้าดี
ที่ที่นี่พระเนี่ยขออีกองค์ได้ไหมลูกสองคน
ได้สิจ๊ะลูกสองคนก็สองสององค์เมียด้วยหนึ่งสี่เลย
ผมผมไม่ต้องแล้ว อ๋อเมียใช่ใช่ ลืมเมียไปแล้ว
<laughs> อ่าอร่อยนะดีมีความสุขนะจ๊ะ ที่ระลึกนะ อ่าที่ระลึกนะโยมนะอร่อยนะจ๊ะ อ่า อันนี้เทศสองธรรมาส <laughs> ไม่เกรงใจก็แล้วขึ้นธรรมาสแล้ว <laughs> สมโมทนีนิดหน่อย สมโมทนาทุกคนนะ เพราะว่าที่โมทนาก็เพราะว่า เราเป็นมนุษย์ มันต้องต่อสู้กับอกุศลกรรม ซึ่งมันไม่มีชีวิต ถ้าเป็นสิ่งมีชีวิตเราก็ยังพอต่อสู้กันได้บ้างนะ ไอ้นี่มันไม่มีชีวิตจิตใจ มันจะมามันจะไปมันก็ไม่บอกล่วงหน้าเราซะด้วยอย่างนี้ แล้วมนุษย์ที่จะเกิดไม่มีอกุศลกรรมก็ยากเหลือเกิน เพราะว่าไอ้การที่เป็นมนุษย์มันก็อกุศลกรรมอยู่แล้วนะ โง่ แต่ฉลาดจะคงไม่มาเกิดใช่ไหม ไอ้นี้เราโง่ ในเรื่องที่ยากที่สุดคือการต่อสู้กับความโง่ของเรายากมาก เราไม่ได้โง่คนเดียวแล้วแต่คนที่อยู่ใกล้ตัวเราโง่ด้วย เรามองดูไกลๆเลย ต่างคนต่างโง่ โง่กับโง่มาเจอกันอะไรเกิดอะไรขึ้น แต่เราไม่ไปอยู่บนนิพพานก็เลยก็อยู่กับคนฉลาดด้วยกันเนี่ยมาแล้ว นี่เรายังไม่ถึงนิพพานเพียงใดเราก็ต้องเจอคนโง่เราก็โง่งั้นก็ต้องเจอคนโง่ด้วยกัน งั้นอยู่ด้วยกันได้ แต่ฉลาดกว่าเราอยู่กันไม่ได้มันคุยกันคนละภาษา ฟังไม่รู้เรื่อง ทีนี้เรื่องลำบากคือว่า คนที่อยู่กับเราก็ดีคนที่เคย ที่เป็นมิตรเราก็ดี อยู่ในฐานะพ่อแม่ครูบาอาจารย์เราก็ดี เขาก็ยังอยู่ในฐานะของคนที่ยังต้อง ต้องฝึกใจตัวเอง ก็ต้องก็ต้องพูดว่าก็ยังโง่อยู่ทุกคน ทีนี้ว่าถ้าเขาแนะนำอะไรเราเราเชื่อเรายินดีกับสิ่งที่เขาแนะนำเราก็ต้องกลายเป็น คนที่โง่เหมือนเขา เพราะเขาก็ยังโง่อยู่ใช่ไหม อยู่ยากนะ โลกนี้ เมื่อไหร่เราจะฉลาดนี่ยาก เพราะรอบๆตัวเราโง่เยอะ อยู่กับคนโง่ด้วยอยู่กับคนที่มีความคิดอะไรไม่ไม่ยอมรับความจริงด้วยไม่เห็นความจริงด้วย ไม่คิดจะหนีในสิ่งที่เป็นความจริงที่ไม่ควรจะอยู่ด้วย แล้วก็จะรั้งเราให้อยู่กับเขา แล้วคนเหล่านี้ก็ก็ฉลาดรั้งซะด้วยมาแล้วหลอกล่ออะไรไอ้นั่นดีไอ้นี่ดีไอ้นั่นถูกต้องไอ้นี่ควร อย่างเงี้ย แล้วเธอจะ ต่อสู้เขาไหวนะ เพราะเรายังโง่อยู่ มันก็ต้องเชื่อถือในสิ่งที่เขา พูดให้เราคล้อยตามเพราะว่าเหตุผลของเขาเราเถียงไม่ขึ้น เราคัดค้านเขาไม่ได้เพราะเราไม่มีปัญญาพอไปคัดค้านเขาใช่ไหมล่ะ อันนี้ คนมันถึงวนเวียนอยู่ในวัฏฏะ ข้ามพ้นยาก เรา เป็นคนหนึ่งนะที่อยู่ในวัฏฏะที่น่ากลัวแล้วก็ข้ามพ้นมันยากนะ ถ้าเธอจะหา สรณะก็ว่าที่พึ่งอันที่เรายึดมั่นหมายมั่น เราก็ต้องมีไว้แหละถ้าเราไม่มีเราก็โง่ตาย งั้นคนฉลาดก็ก็ต้องไปอยู่ใกล้คนฉลาด แต่เราอยากฉลาดใช่ไหมต้องอยู่ใกล้คนฉลาด คนฉลาดเขาจะคิด จะมองจะเห็นอะไรเขาก็ มันสุดทางแล้วอ่ะเขาก็ย่อมรู้ว่าอะไรมันจะเป็นความสุขอะไรมันจะทำให้เราเป็นทุกข์นะ ก็เห็นหมดแล้ว ถ้าเราอยู่ใกล้เขาพูดอะไรก็แนะนำอะไร ก็ต้องดีกับเรามากเลย อันนี้จะคิดว่าถูกไหมล่ะ นั้นถ้าเราคิดตามพระหรือว่าเราเชื่อที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสแค่นี้ เราก็จะหายโง่ง่าย แต่เราฟัง คนอื่นที่เขาไม่ได้เป็นผู้รู้จริงหรือเขาไม่ได้สามารถเข้าถึงความจริงได้อย่างกระจ่าง เราไม่มีวันพ้นความโง่หรอกเดี๋ยวมันก็หลอกเราไปโง่ต่อ ตอนแรกๆดูเหมือนเราจะฉลาด ฟังไปก็เออจริงมันว่าเออจริงเขาว่าเออถูกว่าใช่ไหมล่ะเหมือนเราฉลาดนะ แต่ถ้าไปเจอคนที่เขารู้ยิ่งกว่านี้เขาก็บอกนี่ยังเธอยังตัดสินใจผิดพลาดเลยนะ ยังทำไม่ถูกเลย รวมความแล้วอ่ะอย่าทิ้งนะ สรณะ ต้องยึดให้มั่น คำครูบาอาจารย์เนี่ยเธอต้องยึดให้มั่น เหมือนคำสอนของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ยเราต้องยึดให้มั่น เพราะว่าท่านเป็นสาวกของพระพุทธเจ้า เป็นสาวกชั้นเยี่ยมด้วย ไม่ใช่พระอรหันต์ธรรมดา เป็นพระอรหันต์ที่มาจากพระโพธิสัตว์ที่บารมีใกล้จะเต็มแล้วด้วย ในองค์ความรู้ในความเข้าอกเข้าใจในสิ่งที่ท่านมองท่านเห็นเนี่ย ท่านย่อมต้องเห็นไกลมาก แล้วก็เห็นสุดสายป่านนะนะสุดสายเลยว่าอะไรจะเกิดอะไรจะไม่เกิดอะไรควรอะไรไม่ควร แต่เราไม่ต้องใช้สมองของเราเลยเนี่ยจะดีมากเลย เออ ยืมสมองท่านใช้หน่อยนะ เออยืมความรู้ท่านมาใช้มาอย่าไปใช้ความรู้เราทิ้งไปหมดเราเอาออกซะโง่ๆเราว่าเราเราโง่นะ แต่เราอยู่หลวงพ่อเราเริ่มฉลาดไง เออเรารู้จักเออเราฉลาดขึ้นนะ เราฟังท่านพูดเราฉลาดขึ้นทุกวันเราทำตามที่ท่านพูดเออเรารู้สึกดีขึ้นฉลาดขึ้น อย่างนี้มันไม่ควรทิ้งไง วันคืนล่วงไปเราก็ต้องคอย ดึงเอา คืออยู่ใกล้คนฉลาดเข้าไว้อะ เราจะสบายมากเลย วิธีปฏิบัตินะ ท่านบอกอย่างที่หลวงปู่ปานบอกหลวงพ่อว่าจะเรียนกับข้าต้อง อย่าอวดฉลาด แต่เรียนอย่างคนโง่ๆเห็นไหมล่ะ คำพูดของหลวงปู่นี่จริงนะ ท่านไม่ได้พูดแบบ ติหรือว่าพูดให้เรา เชื่อว่าควรทำอย่างนั้นอย่างเดียวนะแต่มีความหมาย ผู้รู้ทั้งหลายเนี่ยท่านพูดแต่ละคำเนี่ย มันมีความหมายลึกซึ้งว่าอ๋อ คือเราโง่ซะอย่างเดียวก็คืออย่าคิดอะไร อย่าไปทึกทักคิดเองอย่าไปคิดประมาณว่าเป็นอย่างนั้นเองอย่าไปนึกเอาเองมันมันไม่ได้คือมันไม่ถูกแน่ ยังไงเราก็โง่อยู่ดีนึกยังไงมันก็โง่ แล้วว่าเราคิดดีแล้วก็ยังโง่อยู่ดีเพราะคนที่เขาฉลาดกว่าเรามี ยังมีอยู่ งั้นท่านจะเป็นครูบาอาจารย์เราได้ยังไงล่ะ แต่ท่านฉลาดเท่าเรานะมันก็คงเป็นอย่างเรานะ <laughs> เป็นอาจารย์เราไม่ได้นะหมอนะ <laughs> อย่างเราเราก็แทบจะแหมถ้าจะเป็นอาจารย์คนอื่นอยู่แล้ว ใหญ่อยู่แล้วไหมล่ะ อันนี้สำคัญตรงที่เราอย่ายึดถือความรู้ความคิดของเราเป็นหลัก เอาความรู้ของครูบาอาจารย์ของพระเป็นหลักเข้าไว้ เราจะรอด ทำอะไรมันจะรอด คือไม่ต้องไปพึ่งหรือว่าต้องไม่ต้องหวาดกลัวกับอันตรายอะไรเลย ไม่ว่าเรื่องอะไรบางทีมันมีเรื่องบางเรื่องเขาเล่าสู่กันฟัง เขาบอกว่ามีคน เขาเป็นจอมขมังเวท พวกนี้เขามันพวกคาถาอาคมเขาเก่ง เวลาเขาใช้มนต์คาถาอะไรมันมีผล เพราะว่าจิตเขามันมั่นคงต่อสิ่งที่เขาเรียนรู้มา เขาเชื่อไง เขาเชื่อครูเขา เขาเชื่อในสิ่งที่ครูเขาพูดครูเขา บริกรรมทำมา แล้วเขามั่นใจโดยไม่ลังเล เขาก็ทำลงไป คราวนี้มันเป็นฝ่ายมันเป็นฝ่ายมนต์ดำมืดๆแล้วกันนะ พวกไม่ค่อยดีไม่ไม่ได้ใช้อานุภาพของพระพุทธเจ้า อีกคนเขาก็ถูก ถูกประทุษร้ายแต่เขาก็ยังพึ่ง พระพุทธเจ้า เขาก็ท่องคาถาของพระพุทธเจ้า แล้วก็ท่อง อย่างเช่นมีบท พาหุงเนี่ย ก็ท่องพาหุงเพื่อชนะมารใช่ไหมล่ะอย่างนั้นเขาก็ทำมนมนของเขามาเป็นมนดำ เขาเขาเขาก็จำคำบังเวทใช่ไหมไอ้นี่เขาสู้ด้วยการใช้ อานุภาพพระพุทธเจ้าสู้กันเนี่ย แต่ว่าแพ้เขา เออน่าคิดไหม น่าคิดไม่ใช่ว่ามน คำ หรือว่าคำสำคัญที่เขาบริกรรมเพื่อพรรณนาความดีของพระพุทธเจ้าไม่ใช่ของศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ แต่ใจคนเนี่ย ที่นำไปใช้เนี่ยมันไม่มั่นคง เออ ความมั่นคงต่อพระคาถาความมั่นคงต่อพระพุทธเจ้าความมั่นคงที่แน่วแน่ต่อบารมีพระพุทธเจ้ามันไม่ได้มั่นคงนี่ คือมันไม่มั่นใจเหมือนอย่างอีกฝ่ายอีกฝ่ายเขามั่นใจครูบาอาจารย์ของเขานี่ ถึงมันจะเป็นคาถาประเภทที่เรียกว่า เอ่อ พวกไสยศาสตร์มนต์ดำพวกนั้นนะ พวกเดรัจฉานคาถา ไม่จริงๆแล้วสู้พุทธคาถาไม่ได้แน่ไม่มีทางได้สู้กันไม่ได้หรอก แต่ว่าจิตคนใช้มันมันมันไม่มั่นคงต่อสิ่งที่เขาเอาไปไปบริกรรม เลยแพ้เขา มันเป็นเรื่องน่าคิด ที่น่าคิดหมายความว่า สิ่งเหล่านี้มันขึ้นอยู่กับจิตของเรา ผู้นำไปใช้ ว่าเราถึงไหม ใจเราถึงเจ้าของเรื่องที่เรานำมาเพื่อปกป้องตัวเราหรือเปล่า อย่างลุงของหลวงพ่อเนี่ยที่หลวงพ่อเคยเล่าให้ฟังไม่ได้มีพระ พระห้อยคอไม่มีไม่มีอะไรเลยนะไม่มียงไม่มียันไม่ส่งไม่สักไม่อะไรทั้งนั้นนะ มีพุทโธคำเดียวนะ ไปไหนพุทโธไปไหนพุทโธอย่างเดียว แต่ก็เวลาถูก คนประทุษร้ายใช้มีดฟันไม่เข้า ไม่ว่าไม่ใช่ว่าท่านมาอยู่ตรงนั้นนะ เวลาฟันก็ฟันกันไม่เข้าไปไม่ใช่อย่างนั้น เอามาก่อน เออ แต่ว่า หนังหนังฉันนำมีดไม่ได้กินว่างั้น ไม่ได้มีอะไรนะพุทโธคำเดียว ในเรื่องสำคัญมันอยู่ที่จิตของคนเอาไปใช้นะ เธอจะมีจิตหนักแน่นกับสิ่งที่เธอ ได้บริกรรมภาวนาหรือเปล่า เออ พัฒนานะ อย่างเธอท่องคาถาเงินล้านเนี่ย ทุกคนเนี่ยท่องได้เกือบทุกคนแหละ ท่องคล่องซะด้วย แต่ผลมันเกิดขึ้นไม่เท่ากัน ท่องจบเท่ากันด้วย เก้าจบก็เก้าจบ บางคนเป็นร้อยจบพันจบด้วยซ้ำไป แต่ว่าผลบังเกิดกับคนที่เอาไปท่องไม่เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าคาถาไม่ดี คาถาดี มีอานุภาพมาก แต่ว่าจิตใจของเราสิมันไม่มีความมั่นคงต่อเจ้าของคาถา ในเรื่องนี้น่าชวนคิด อยากรวยกันไม่ใช่เหรอ จะได้มีเงินคล่องตัวทำบุญได้ทีไม่ต้องอั้นไว้ <laughs> นอนนะ ก็คาถาเงินล้านนี่แหละมีผลใหญ่นักหนา แต่การทำคาถาเขาเรียกว่าเธอทำไม่ไม่ค่อยขึ้นทำไม่ขึ้น อ่ายินดีได้จ้ะ ทำไม่ขึ้นเนี่ยมันเลยท่องไปเหอะ ท่องจนท่องจนล้า ใจชักท้อล้า ท่องเท่าไหร่ก็เหมือนเดิม <laughs> จริงไหมหมอ ทั้งนั้นเลยนะไม่ว่าคาถาบทไหนนะ นะมะพะทะท่องเท่าไหร่ก็ชิดกุยางก็ไม่แจ่มใส เธอเนี่ย คือการเรามันขาดความความมั่นใจในใน ตัวของเธอเองแต่ไม่ใช่ว่าเธอไม่มั่นใจในครูบาอาจารย์นะแต่ก็มั่นใจในครูบาอาจารย์มั่นใจในคาถาแต่เธอไม่มั่นใจในตัวเธอ เวลาเธอทำจิตของเธอไม่ไม่ไปกับคาถา ไม่ได้บริกรรมไปพร้อมๆกับคาถา ผลมันก็เลยเกิดปะปลายก็เรียกว่ามันไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย ทุกคาถาแล้วทุกเรื่องที่ท่าน สอนเราไว้ก็ดีนะไม่มีเยอะ คาถานั้นป้องกันอย่างนั้นคาถานี้ป้องกันอย่างนี้คาถานี้รวยคาถานั้นใช้อะไรเยอะแยะใช่ไหมล่ะ เยอะมากอ่ะเป็นพันๆหมื่นๆอ่ะ แต่ว่าเราผู้เอามาใช้เนี่ยเรามันขาดตรงนี้แล้วผลของที่จะเกิดให้เราชุ่มชื่นใจและเป็นผลยากเมื่อใดที่เธอใช้แล้วเกิดผลเธอจึงรู้สึกขึ้นมา มันมั่นใจขึ้นใช่ไหมล่ะ อย่างเธอแค่ เนี่ยแค่พระหลวงพ่อเนี่ย อยากจะประคุณหลวงพ่อช่วยหนูที แค่นี้เขาขี้เกียจจะรวยแล้ว แต่เธอกี่ประคุณแล้วล่ะ ที่เจ้าประคุณก็ไม่มารวยสักที หมอเห็นว่าไงจริงไหม
จริงครับ
ของดีมันมีอยู่เยอะไป ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะของดีมีเยอะ แต่ผลของเราเรายังทำ ไม่ได้ตอบสนองสิ่งนั้นยังไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยยังไม่ดีพอ ตอนนี้เธอต้องไปพยายาม ฝึกนะ มันไม่ฝึกบ่อยๆเนี่ยเราก็จะขาดความศรัทธาในในในวิชา อย่างเธอฝึกมโนยิทธิ เธอจะไม่บริกรรมภาวนานะมะพะทะนะมะพะทะ เธอจะเอาคาถาบทอื่นมาใช้แทนนะมะพะทะเพื่อฝึกทิฏฐุกุยาน เธอก็ไม่ได้ผลอย่างที่เจ้าของวิชาเพราะว่า คนที่เขาให้คาถามาคือเป็นเจ้าของวิชา นั้นเจ้าของวิชาก็ท่านก็ต้องดูแลของท่าน เพราะคนเอาไปใช้ของท่านใช้ไม่ได้ผลก็เสียถึงท่าน เขาก็จะบอกว่าไม่เห็นไม่เห็นเก่งเลยไม่เห็นจริงเลยไม่เห็นใช้ได้เลยใช่ไหมล่ะแต่คนเป็นเจ้าของคาถาก็เสียสิ เสียเสียถึงท่านใช่ไหมล่ะ แต่เวลาถ้าคนเราจะทำคาถาแล้วมาเคารพต่อครูบาอาจารย์นึกถึงเจ้าของคาถาแล้วบริกรรมภาวนานะไม่ต้องคิดมากภาวนาอยู่ในท่านบอกภาวนาแล้วใช้เห็นได้นี่ว่า เราก็ภาวนาอย่างเดียวตะบันภาวนาไปเรื่อย เดี๋ยวเราก็จะพิสูจน์ได้ สิ่งที่มันเกิดกับเรามัน เราจะรู้ด้วยตัวของเราว่าเออมันเอ๊ะทำไมเรารู้ได้วะเอ๊ะทำไมเราสัมผัสได้ทำไมเรารู้สึกได้วะ มันคล้ายลางสังหรณ์เรามาชักจะแม่น เออเอ๊ะทำไมเรารู้ล่วงหน้าได้ทันทีว่าอย่างนั้นอย่างนี้จะมาอย่างนี้เป็นต้น คือมันเป็นเรื่องที่มันพิสูจน์ได้ ถ้าเราไม่ล้มเลิกในการที่จะบริกรรมภาวนาไปเรื่อยๆนะ เขาไว้จับภาพนิมิตพระพุทธเจ้าอย่าทิ้งพระนะให้พิจารณาตัวเราเสมอว่าร่างกายต้องตายแน่พยายามรักษาศีลให้เราบริสุทธิ์เข้าไว้ใช่ไหม เธอก็บริกรรมภาวนานะมะพะทะ จุดธูปบูชาพระก็นึกถึงครูบาอาจารย์บ่อยๆเข้า เราจะบริกรรมนึกถึงครูบาอาจารย์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน ครูบาอาจารย์สืบๆกันมาผู้เป็นเจ้าของวิชานะ ลูกขออาศัยครูบาอาจารย์ขอให้ลูกสามารถรู้เห็นอย่างที่ครูบาอาจารย์เห็นด้วยเถิดแล้วก็บริกรรมแล้วไป ทำไปเถอะดันทุลังทำมันไปเถอะ เราก็ต้องสัมผัสได้ตัวด้วยตัวของเราเองนั่นแหละ มันไม่มีทางที่จะเป็นอื่นหรอก เหมือนสมัยที่หลวงพ่อเล่าให้ฟังว่าท่านใช้ อะไรพุทธังเมฆะนิมิจิตตังมะอะอุตอนนั้นก็โอ้ท่านเจ้าของคาถาท่านต้องมีเครื่องบูชาอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ หลวงพ่อบอกไม่มีไม่มีท่านฟักในย่ามให้เลย เอาไม่มีไอ้นั่นเอาท่านมีไม่มีนี่เอาท่านมี แล้วท่านก็ทำตามนั้น ทำตามที่ท่านพูดให้ฟังก็ไม่ได้อะไรท่านบอกก็นั่งภาวนาไปเรื่อยๆพอมีคนเข้ามาให้มาดูหมอนู่น จะไปหาหลวงพ่อนู่น ดูไปดูมาก็เป๊ะเป๊ะเป๊ะแม่นท่านก็ไม่ได้อะไรไว้ก่อนก็ภาวนาคาถาแค่นั้นอย่างเดียวแต่กลับรู้ได้เห็นได้ ป่านนี้พวกเธอรวยไปแล้ว แต่ตั้งโต๊ะสนามหลวงก็รวยแล้ว เออ สมัยหลวงพ่ออยู่ยังมีคนใช้วิชาของหลวงพ่อ อะไรคำถามละห้าร้อย โอ้แล้วไม่ใช่ว่าตอบเดี๋ยวนั้นให้เขียนใส่กระดาษมานะพรุ่งนี้เข้ามาเอาคำตอบนะ นะ ยังต้องห้าร้อยนี่ ยกโคสนักเลย เลิกทำงานราชการเลยออกมาดูเลย แล้วของท่านนั้นดีจริง ทำได้จริงแต่ว่าเรา จิตมันไม่ได้ถึง ไม่รู้จะทำยังไง ตรงนี้มันทำให้กันยากซะด้วย เขาจึงว่าวิชาประเภทนี้ต้องพวกบาบา คนดีๆทำไม่ได้ คนดีๆเดี๋ยวเลิก คนบนบ้าๆมันเอาจริงใช่ไหมล่ะ ไม่ได้ต้องเอาให้ได้ไม่ได้กูต้องเอาให้ได้ใช่ไหมล่ะไม่มีวันยอมแพ้ว่างั้นตะบันภาวนาตลอดเวลาเนี่ยเขาเอาได้จริงๆ แต่เขาเชื่อในครูบาอาจารย์เจ้าของวิชานะ มีเท่านี้หลัก